3ดีไซเนอร์เทรนด์การตกแต่งครัวที่กำลังจะเอาในปี 2025 เพราะว่าสวยอย่างเดียวแต่ว่าใช้งานไม่ได้ สวัสดีครับเพื่อช่องช่างเถอะ by พี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนครับที่มีแผนกำลังจะ renovate นะครับหรือว่ากำลังจะทำครัวใหม่ คลิปนี้ครับพี่จะมาเล่าให้ฟังครับว่าเทรนด์ของการตกแต่งครัวอะไรนะครับที่มันกำลังจะเอาในปีนี้นะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปครับพี่จะมีแถมให้ด้วยครับว่า 3 เทรนด์ของการตกแต่งครัวรุ่นใหม่ให้ครัวเราเนี่ยทันสมัยน่าใช้ใช้งานได้จริงมีอะไรบ้างเข้ามาดูกันครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ของคนพวกเรานะครับครัวเองอะครับก็แทบจะเป็นหนึ่งห้องที่สำคัญที่สุดในบ้านเช่นเดียวกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยห้องครัวก็จะเป็นห้องแคบๆใช่ไหมครับห้องเล็กๆเก็บเอาไว้หลังบ้าน แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับห้องครัวเนี่ยก็แทบจะเป็นหนึ่งในห้องรับแขกด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยครับเราก็จะมีการตกแต่งครัวให้มันดูสวยขึ้นนะครับให้มันดูน่าใช้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนครับโดยปกติแล้วครับเราก็จะไปดูตามพวก magazine ต่างๆใช่ไหมครับอาจจะดูจากหนังสือนะครับไป search จากเน็ตนะครับไปดูจาก Pinterest หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าดีไซเนอร์พวกนี้ครับเวลาออกแบบครับกับการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน และนี่คือ 3 เทรนด์การตกแต่งครัวที่กำลังจะเอาในปีนี้ครับเพราะว่าใช้งานจริงๆไม่ได้ครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือการออกแบบครัวนะครับหมายความว่าออกแบบตัวตู้นะครับออกแบบชั้นต่างๆ แบบที่เป็น Open Shelf ครับหมายความว่าไม่มีตัวฝาปิดนะครับถ้าเราไปดูนะครับมันก็จะมีการออกแบบที่เขาออกแบบครัวครับพวกตู้เก็บของต่างๆเนี่ยเขาไม่ทำปิดนะครับหมายความว่าเวลาเขาทำโชว์เนี่ยเขาก็จะทำเป็นชั้นโชว์เฉยๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เอาของเอาพวกภาชนะต่างๆครับมาวางโชว์แน่นอนครับเวลาอยู่ใน magazine นะครับมันก็จะดูสวยดีครับเพราะว่ามันเป็นการ set up ครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงครับอันดับแรกเลยก็คือเราเนี่ยไม่สามารถจะเก็บครัวให้มันเรียบร้อยสวยงามได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นภาพสวยๆที่เราเห็นอยู่ในครัวครับพอเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันก็อาจจะรกนะครับมันอาจจะดูเลอะเทอะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก็คือพอเวลาที่มันเป็น Open Shelf นะครับหมายความว่าไม่มีฝาปิด สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะมีฝุ่นเกาะครับซึ่งอันนี้พูดถึงทั้งในตัว shelf เองนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นานๆฝุ่นมันก็จะเกาะบน shelf ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวภาชนะต่างๆครับที่เราวางอยู่บนนั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นนอกจากมันจะดูไม่สวยงามนะครับมันจะมีฝุ่นจับแล้วเนี่ยเรื่องของสุขอนามัยก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันครับเช่นถ้าเกิดว่ามันมีพวกวัตถุดิบบางอย่างไม่ได้ใช้เป็นประจำใช่ไหมครับวางทิ้งไว้เนี่ยฝุ่นมันก็จะเกาะนะครับพอเวลาหยิบมาใช้ทีก็จะดูไม่ค่อยน่ากินนะครับดูแบบอันตรายอันตรายนิดหน่อยนะครับแล้วก็นอกจากนี้แหละครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของพวกมดนะครับแมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัววัตถุดิบที่มันล่อมดล่อแมลงนะครับการที่มันไม่มีตู้ปิดนะครับก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะมีแมลงเหล่านี้เข้ามาอยู่ในครัวได้ 2 ถัดมาก็คือการดีไซน์ครัวให้เป็นสีขาวล้วนนะครับแน่นอนครับเช่นเดียวกันเลยครับเวลาเราไปดูใน magazine ใช่ไหมครับเวลาเราไปดูตามรูปตามที่ต่างๆครับครัวที่จะดูสวยงามเนี่ยก็ถ้ามันไม่ใช่เป็นสีแบบเข้มๆใช่ไหมก็จะเป็นสีแบบขาวไปเลยครับขาวหมดเลยครับขาวทั้งตัวเคาน์เตอร์นะครับขาวทั้งตัวตู้ต่างๆเพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยครับเวลาเราใช้งานจริงอะครับครัวเนี่ยเป็นที่ที่ค่อนข้างจะเละเทะอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่น เวลาเราทำอาหารเองครับมันก็จะมีเรื่องของพวกซอสนะครับมีเรื่องของตัววัตถุดิบต่างๆครับเพราะฉะนั้นการที่ครัวเราใช้เป็นสีขาวครับโอกาสที่มันจะเลอะนะครับมันจะเป็นคราบหรือว่าใช้งานยากนะครับทำความสะอาดยากอันนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเทรนด์ของการออกแบบครัวที่เป็นสีขาวล้วนเนี่ยก็จะเริ่มทยอยหายไปครับเพราะว่าเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันมีปัญหากับการใช้งานและ3ครับก็เป็นเรื่องของความมินิมอลความสวยงามเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเทรนด์นะครับที่เราจะเห็นมันจะทยอยหมดไปในการออกแบบครัวครับก็คือลักษณะของตัวตู้ครับที่มันไม่มีมือจับครับเวลาดีไซเนอร์เขาออกแบบเขาก็อาจจะอยากได้ภาพที่มันสวยๆใช่ไหมครับแบบใช้แล้วเรียบๆอะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงครับพอเวลาตู้เหล่านี้มันไม่มีมือจับนะครับหรือว่าพวกไม่มีตุ่มจับต่างๆครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันใช้งานยากนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องล้วงไปข้างตู้ใช่ไหมครับหรือว่าล้วงไปใต้ตู้เนี่ยเพื่อจะดึงแล้วก็เปิดตัวตู้หรือว่าตัวลิ้นชักเหล่านั้นออกมาและนอกเหนือจากเรื่องของการใช้งานยากแล้วนะครับเรื่องของความสกปรกก็แน่นอนครับมาตามกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าโดยปกติแล้วครับตัวตู้ครับส่วนใหญ่เราก็อาจจะใช้เป็นไม้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นไม้จริงนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก particle board ต่างๆครับแล้วก็มีการปิดผิวนะครับซึ่งแน่นอนครับวัสดุพวกนี้มันจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับหมายความว่าเวลามือเราสกปรกเลอะเทอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันอาจจะทำความสะอาดยากมันมีโอกาสที่พวกคราบต่างๆมันจะฝังไปได้ง่ายนะครับแล้วนอกจากนี้แหละครับไอการเปิดปิดที่มันไม่เป็นจุดที่มันควรจะเป็นนะครับมันก็จะมีผลต่ออายุการใช้งานของบานพับด้วยครับเราสังเกตได้นะครับว่าเวลาตู้พวกนี้ครับเดี๋ยววันนี้ถ้าเป็นตู้ที่เป็นพวกตู้ particle นะครับเวลาเราใช้งานไปบ่อยๆครับตัวน็อตตัวสกรูมันมีโอกาสคลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเวลาเราเปิดเนี่ยเราเปิดจากหลายๆจุดหลายๆที่นะครับมันไม่ได้ตรงไว้ตามที่เขาดีไซน์บานพับไว้เนี่ยโอกาสที่บานพับมันจะคลายเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าปกติ และก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับและยังไม่ได้กดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ไว้นะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโอเคเราพูดถึงสิ่งไม่ควรจะทำแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าแล้วปีนี้ครับมันมีเทรนด์อะไรบ้างนะครับที่เราน่าจะทำนะครับแล้วก็เอาใส่ไว้ในห้องครัวเราอันดับแรกเลยนะครับการออกแบบให้มี Coffee Corner นะครับหรือว่ามุมกาแฟในห้องครัวว่าอันนี้จะเป็นเทรนด์ที่จะมีมามากขึ้นในปีนี้แล้วก็จริงๆแล้วอาจจะเรื่อยเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันของคนปกตินะครับเช่นพวกคนทำงานทั่วๆไปแน่นอนครับการดื่มกาแฟหรือว่าการดื่มชานะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้พวกเราเองเนี่ยก็จะใช้เวลานะครับหรือว่าลงทุนนะครับหรือว่าไปเล่นกับเรื่องของการชงกาแฟชงชาเยอะขึ้นครับเช่นปัจจุบันนี้อย่างเรื่องของการชงชาเขียวอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆครับก็จะมีเยอะขึ้นครับก็อาจจะมีเป็นเครื่องดริปนะครับมีกาหรือว่าถ้าเป็นพวกที่ทำชาเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวโบลที่เขาใช้วิปตัวชาเขียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กำลังออกแบบครัวนะครับแล้วก็ตัวเจ้าของบ้านหรือว่าคนในบ้านนะครับมีความอินกับเรื่องของชากาแฟอย่างจริงจังนะครับการออกแบบตัว Coffee Corner ให้ชัดเจนอยู่ในห้องครัวเนี่ยก็จะทำให้ห้องครัวเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นนะครับแล้วก็สวยงามมากขึ้นด้วยครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เรามีพวกนี้มันก็แพงนะครับแต่ละชิ้นแต่ละอันเรียกว่าออกมาเป็นของโชว์ได้เลย 2 ก็คือการออกแบบให้ครัวเนี่ยมีแสงธรรมชาติมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกครับว่าสมัยก่อนนะครับตัวห้องครัวเองเนี่ยมันก็เป็นห้องที่เราเป็นห้องใช้งานเป็นหลักนะครับเราก็จะพยายามปิดให้มันทึบๆใช่ไหมครับเพราะห้องครัวมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับเพราะว่าห้องครัวก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในห้องแทบจะเป็นห้องรับแขกเป็นห้องโชว์เราแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ครับถ้าอยากจะให้มันดูสวยงามนะครับจริงแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีแสงธรรมชาตินะครับเช่นถ้าเป็นสมัยก่อนเราอาจจะไม่แทบจะไม่มีการเจาะหน้าต่างในห้องครัวเลยครับเดี๋ยวนี้เราก็จะเริ่มเห็นการออกแบบห้องครัวเนี่ยให้มันมีช่องหน้าต่างนะครับให้มันมีแสงเข้านะครับหรือว่าถ้าในบางที่เนี่ยเขาอาจจะทำเป็นแทบจะเป็นทั้งผนังเลยนะครับเพื่อให้มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการโชว์เป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งบ้านไปเลย และ3นะครับก็คือการตกแต่งที่มีการไปเล่นกับตัวเพดานนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันนี้ตัวห้องครัวมันแทบจะเป็นห้องรับแขกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการตกแต่งปกตินะครับที่เราทำพวกชุดครัวดีๆใช่ไหมครับใช้วัสดุดีๆต่างๆเหล่านี้แล้วครับบริเวณฝ้าก็เช่นเดียวกันครับเราก็จะเห็นว่าจะเริ่มมีการเอาพวกไฟสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก chandelier ต่างๆหรือว่าไฟที่เป็นลักษณะมีดีไซน์นะครับ modern ต่างๆเนี่ยเอามาติดเอาไว้ในครัวและแน่นอนครับสิ่งที่จะมาพร้อมกันก็คือบริเวณฝ้านะครับแทนที่จะเป็นฝ้าเรียบธรรมดาครับเดี๋ยวนี้เราก็จะเริ่มเห็นนะครับดีไซเนอร์เนี่ยมีการเอาพวกวัสดุต่างๆครับไปเล่นกับตัวฝ้าครับเช่นอาจจะเอาเป็นไม้นะครับหรือว่าอาจจะเอาเป็นลักษณะของปูนหรือว่าเป็นลักษณะของตัวของตกแต่งต่างๆครับไปเล่นกับตัวฝ้าเพดานมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราน่าจะเห็นเทรนด์ของการตกแต่งฝ้าเพดานในห้องครัวมากขึ้นอีกก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียดีในการตกแต่งห้องครัวนะครับอะไรควรทำนะครับอะไรไม่ควรทำนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยทำแล้วมีปัญหาอะไรนะครับอยากจะเอามาแชร์อยากจะเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by วิในทุกช่องทางด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับแล้วเดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ